สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงฟุตบอล เอเชียนคัพ ระหว่างอุซเบกิสถานและก็ประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะคิกออฟกันในวันที่ สามสิบ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม ตอน ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมง เดี๋ยวจะอัปโหลดลงไปแล้วแหละ เอ่อ อุซเบกิสถานนะครับ ตั้งแต่แตกทัพมาจากรัสเซียนะครับ เข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มสหพันธ์ฟุตบอล A <coughs> โอ้ขออภัยครับ เอ เอฟ ซี นะครับ ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับ มีโอกาส มีโอกาสเนี่ยพบกับทีมชาติไทยทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ สิบ เกมนะครับ ซึ่งก็เป็นทางด้านอุซเบกิสถานนะครับ เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ หก เกม ส่วนทีมชาติไทยชนะได้ สี่ เกมนะครับ ในเอเชียนคัพเนี่ยรอบสุดท้ายเราพบกันมาครั้งแรก <coughs> แต่ก่อนหน้านี้เราเคยพบกันใน ในรอบคัดเลือกนะครับ สาม ครั้งนะครับ อุซเบย์ชนะ สอง ไทยชนะ หนึ่ง และชัยชนะทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นทั้งสองทีมเนี่ยคือการเอาชนะในบ้านของตัวเองในฐานะเจ้าภาพของรอบคัดเลือกกันทั้งนั้นนะครับ เช่นเตะอยู่ในกรุงเทพก็ชนะ เตะในอุซเบย์ อุซเบย์ก็ชนะอะไรประมาณนี้ ไทยชนะที่ที่กรุงเทพ แล้วก็อุซเบย์ชนะที่อุซเบย์ นะฮะ ทีเนี้ย ฟุตบอล ที่เริ่มฟาดแข่งกันครั้งแรกระหว่างไทยกับอุซเบย์นะครับ อ่าที่เกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ด เจ็ดตุลาคมปี เก้าสี่นั่นแหละ ไทยแพ้ไป ห้าสี่ นะครับ เอเชียน เอเชียนเกม หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ นานมาแล้วตั้งแต่ยุคสมัย สุชินพันประภาค ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับอ่าสมฤทธิ์ออดสมจิตอะไรนะที่เป็นคนทำประตู ตอนนั้นก็ยังยังใหม่ๆอยู่นะ อุซเบกิสถานยังไม่ ก็เพิ่งออกมานะฮะ เพิ่งออกมาจากรัสเซีย ทีเนี้ยครั้งที่สองนะเกิดขึ้นปี เก้าเก้า ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เก้าเก้า นะครับ ไทยชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นการอุ่นเครื่องนะครับ โชคทวีพรหมรัตน์เป็นเป็นผู้ยิงสกอร์ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า โอ้ นานนานมากแล้วแหละ วันที่ สิบแปด พฤษภาคมปี สองพัน นะครับ อ่า ไทยชนะ สองศูนย์ นะครับ อุ่นเครื่องอีก อ่า โค้ชเทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับ ยิงได้ทั้งสองประตูนะครับ อ่า อุ่นเครื่องที่ประเทศไทยนี่แหละ อ่า ครั้งต่อมานะครับ สาม กันยายนปี สองพัน อ่ะ ไทยชนะ สี่สอง อุ่นเครื่องอีกแล้วครับ ดุสิตเฉลิมแสนโค้ชโอ่งนะครับ อยู่ประจวบแล้วตอนนี้ สุธีสุขสมกิจ เสกสรรปิตุลาแล้วก็เทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับ นาเทิดเรา เป็นคน ทำสกอร์ อ่า คนละหนึ่งสกอร์ อ่า พอปี สองพันหนึ่ง นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะฮะ ก็เป็น ยู ยี่สิบสาม นั่นแหละ ของไทยอ่ะ ชนะ เอ้ย ไม่ใช่ ยู ยี่สิบสาม ของไทยอ่ะ แพ้อุซเบย์นะครับ อ่า ก็คือ เป็นการแพ้ครั้งแรกๆเลยมั้งนี่อ่ะต่อไปนะครับ แปดพฤศจิกาสองพันสามนะครับอุซเบย์ชนะทีมชาติไทยไปสามประตูต่อศูนย์ในเอเชียนคัพนะครับรอบคัดเลือกนะครับ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาสองพันสามนะครับ ไทยชนะ สี่หนึ่ง บ้างนะครับเอเชียนกลับไปชนะ รอบคัดเลือกเหมือนเหมือนกันนะครับที่ ที่ที่บ้านเรานะครับเอเชียนคัพนะล้างแค้นได้มานิดน้อยเวทนิรุตสุรเสียนอ่าปิยะทองแมน อ่าปิยวัฒน์ทองแมนแล้วก็สลายุทธชัยคำดีนะครับเป็นผู้ผู้ซันโบอุซเบย์ ในแมตช์นั้นได้ พอมาวันที่ยี่สิบสองธันวาคมปีสองพันเจ็ดอ่ะมาสี่ปีนะครับ ไทยชนะ สามสอง แล้วในบอลคิงคัพนะครับผม อ่าพอมาหกมิถุนายนอุซเบย์อุ่นเครื่องชนะทีมชาติไทยบ้าง สองศูนย์ นะครับ เราไปอุ่นเครื่องที่บ้านเขานะครับต่อมาวันที่สามสิบปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับอ่า แมตช์นี้ยังไม่เป็นทางการหรอก ไทยแพ้ไป สี่หนึ่ง ก็อดิศักดิ์ไกรสอนเป็นผู้ ยิงตีไข่แตกได้ ก็ทั้งหมดทั้งทั้งมวลนี้ อ่าเราจะเจอเจออุซเบย์ในวันวันที่สามสิบนะครับผม อ่าวันที่สามสิบ ซึ่งแหมแอดแอดว่าสูสีมากนะครับไทยกับอุซเบย์ในช่วงนี้เวลานี้ประมาทอุซเบย์ไม่ได้เลยอุซเบย์มีสิทธิ์มีสิทธิ์น็อกเราเราก็มีสิทธิ์น็อกอุซเบกิสถานได้นะครับพรุ่งนี้ครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ ติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้บอกกล่าวเล่าเรื่องได้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ